สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในทุกๆวันศุกร์สำหรับซีรีส์ที่ชื่อว่า Money Amulet นะครับ เป็นเครื่องรางนำโชคทางด้านการเงินนะครับ ที่ใครเปิดฟังแล้วก็ลองทำตามเนี่ย ก็น่าจะมีเงินเก็บ มีเงินออม มีเงินลงทุน มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย ในแบบฉบับที่มีความยั่งยืนนะครับ แล้วก็มีความสุขในทุกๆสเต็ปที่เราจะค่อยเติบโตกันไป ในสัปดาห์นี้ครับ อยากจะมานั่งพูดคุยกันสบายๆ เกี่ยวกับเรื่องราวของวันที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเก็บนะครับ เป็นสภาวะหนึ่งที่ผมคิดว่าคนที่เก็บเงินออมมาในสักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะมี เรื่องราวที่จำเป็นต้องใช้เงินเก็บของตัวเองนะครับ วันนั้นเนี่ยจะมีความรู้สึกอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง เราจะมีวิธีการในการ handle ความรู้สึก จะให้กำลังใจตัวเองยังไง แล้วก็จะมีแนวคิดในการเริ่มต้นออมเงินใหม่ในอีกครั้งหนึ่งยังไงบ้างนะครับ ผมเองเคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาบ้างพอสมควร แล้วก็ได้มีโอกาสสอบถามคนที่อยู่รอบข้างนะครับ ว่าเคยผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาไหม ทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเคย ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแชร์และมานั่งพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวตรงนั้นครับ นี่เรามาดูเลยนะครับว่าแบงค์ห้าสิบนะครับ ตอนนี้ MARTINPHU เนี่ยเก็บมาได้กี่ใบแล้วนะครับ ในปึ้งหนึ่งนะครับก็จะมีทั้งหมด สิบ ใบนะครับ แล้วก็ได้มาเพิ่มอีก สอง ใบนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเงินในซีรีส์ Money Amulet ที่เราเก็บกันเป็นแบงค์ห้าสิบนะครับ เป็น ห้าสิบ บาท Challenge เนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ จากใครที่ติดตามตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่าเก็บได้แค่ไม่กี่สตางค์นะครับ พอเราสะสมสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยก็ค่อยๆเป็นกอบเป็นกำ ผมว่าความหมายของเงินก้อนนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของเงิน แต่มันอยู่ที่ความเพียรนะครับ ความสม่ำเสมอ แล้วก็ความมุ่งมั่น ความตั้งใจที่อยากจะออมเงินนะครับ แล้วก็อยากจะออมเงินไปพร้อมๆกับคนดูนะครับ มีหลายๆคนก็เก็บไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเงินที่ผมเก็บได้นะครับ ก็อาศัยทั้งโชคนะครับ การที่จะได้แบงค์ห้าสิบเป็นเงินทอนในแต่ละวันนะครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับนี่แล้วก็อยากจะขอบคุณน้ำมันหอมระเหยนะครับ จาก Family Fresh Farm ของคุณครูพี่แอมนะครับ นี่คุณครูพี่แอมส่งน้ำมันหอมระเหยแบบสกัดเองมาให้ แล้วก็วัตถุดิบทั้งหมดนะครับ เรียกว่า เอาอาศัยจากในสวนของครูพี่แอมเลยนะครับ ซึ่งหอมมากๆ แล้วก็ใช้ดีมากๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้ผมจะทำคอนเทนต์เล่าให้ฟังนะครับว่าในช่วงที่สถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยต้องมีการล็อกดาวน์ในช่วงแรกนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ธุรกิจใหม่หรืออาจจะได้ความรู้ใหม่นะครับ ซึ่งพี่แอมเนี่ยเขามีธุรกิจที่เป็นโฮมสเตย์ มีธุรกิจนวดเป็นทิพย์อัยราของพี่ทิพย์นะครับ แล้วก็มีธุรกิจก็คือขายพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ จนก้าวสู่ธุรกิจที่เขาเนี่ยไปเรียนการทำน้ำมันหอมระเหยและแบบสกัดเองนะครับ จากมือหนึ่งของประเทศก็คือเป็น ด็อกเตอร์นะครับที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการสกัดน้ำมันหอมระเหยนั่นก็คือด็อกเตอร์จงกฎชพรนะครับจนกลายมาเป็นน้ำหอมขวดนี้นะครับไว้จะทำคอนเทนต์รีวิวเพิ่มเติมในช่องนะครับก็ต้องขอบคุณพี่แอมมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็เหมือนเป็นสปอนเซอร์ประจำสัปดาห์นะครับแต่จริงๆก็คือเป็นการเล่าสู่กันฟังเป็นการช่วยนำเสนอนะครับ มาพูดถึงความจำเป็นในเรื่องของการเก็บเงินแล้วก็การออมนะครับว่า พอเราออมเงินมาสักช่วงหนึ่งนะครับมันอาจจะมีเหตุการณ์สำคัญนะครับที่ต้องหยิบเงินเก็บเนี่ยมาใช้เช่นการเจ็บป่วยนะครับอุบัติเหตุนะครับหรือว่าในช่วงที่สถานการณ์โควิดแบบนี้ไม่มีรายได้เข้ามาเลยต้องใช้เงินเก็บที่ตัวเองมีอยู่หรือว่าเป็นเงินลงทุนของบริษัทนะครับบางครั้งเวลาที่หลายๆคนทำธุรกิจเนี่ยก็แยกบัญชีกันว่าอันนี้เป็นบัญชีของบริษัทเป็นบัญชีของ เอส เอ็ม อี เป็นบัญชีของร้านค้าแต่บางช่วงเวลาที่เราไม่สามารถที่จะ รู้ว่าเหตุการณ์ที่มีความจำเป็นเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเอาเงินเก็บตรงนั้นเนี่ยมาประคับประคองธุรกิจนะครับในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์หรือความรู้สึกยังไงบ้างนะครับอันเนี้ยผมเล่าจากมุมของผมนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่มีประสบการณ์ตรงเนี่ยสามารถที่จะเขียนเข้ามาแชร์กันได้นะครับ สิ่งแรกที่รู้สึกนะครับในช่วงเวลาที่ต้องเอาเงินเก็บของตัวเองเนี่ยมาใช้ผมจะมีความรู้สึกว่าแบบรู้สึกเสียดายนะครับกับการที่ต้องเอาเงินตรงนั้นออกมาใช้มีความรู้สึกเสียดายเกิดขึ้นมาเป็นอย่างแรกนะครับผมให้ดูนะสมมุติเงินที่ผมเก็บมาในกล่องนี้นะครับเป็นเงินออมเป็นเงินก้อนที่ผมเก็บมาด้วยความเพียรมากๆแล้วมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินเก็บก้อนนี้นะครับเพื่อที่จะผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นไปนะครับเวลาที่เราหยิบออกมาใช้ครั้งแรกเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้เงินเก็บไปจนหมดเลยเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ โอ้โหเสียดายจังเลยเงินที่เราเก็บมามันจะเป็นโมเมนต์แห่งความเสียใจแล้วก็เสียดายครับ ใครจะไม่เสียดายบ้างนะครับกว่าจะได้เงินมาเนี่ยก็เรียกว่าด้วยความยากลำบากนะครับก็เก็บมาด้วยความเพียรอันนั้นเป็นโมเมนต์แรกแต่พอเราได้เคลียร์วิกฤตหรือเหตุการณ์ตรงนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะกลับมีความรู้สึกว่าดีใจจังเลยที่เราเนี่ยมีเงินเก็บเพราะถ้าเราไม่มีเงินเก็บในวันนั้นครับเราก็ไม่สามารถที่จะผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นไปได้โดยที่เราสามารถผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นไปได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใคร สามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยเงินเก็บแล้วก็เงินออมเป็นน้ำพักน้ำแรงของเราจริงๆนะครับข้อที่สามเลยก็คือเราจะมีความรู้สึกว่าเราโชคดีที่เราไม่เป็นหนี้เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีเงินเก็บเงินออมแล้วดึงออกมาใช้เนี่ยช่วงแรกหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกเสียดายกับเงินก้อนนั้นนะครับแต่ผมบอกว่ามันเป็นสภาวะที่เป็นบวกลบผมเลยให้เรียกว่าเป็นสภาวะที่เป็นกลางๆนะเสียใจก็จริงที่ต้องใช้เงินเก็บของตัวเองแต่ก็รู้สึกดีใจที่มีเงินเก็บแล้วก็สามารถที่จะผ่านวิกฤตในตรงนั้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะผ่านทั้งวิกฤตเล็กวิกฤตใหญ่นะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่เคยผ่านช่วงเวลาตรงนั้น แต่จะเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เราผ่านตรงนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ skill การเก็บเงินสดเงินออมในรอบที่สองเพื่อนๆเนี่ย speed ขึ้นมากๆเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ผ่านเหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตมาแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองเราจะรู้เลยว่าพลังแห่งการออมหรือว่าเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมีความสำคัญและจำเป็นกับชีวิตของเราขนาดไหนเราจะเก็บไปอย่างเต็มที่เลยครับจนสามารถที่จะมีเงินเนี่ย cover ในเงินเก่าที่เราเคยถอนออกมาใช้จนหมดได้นะครับในรอบนี้นะครับเราจะเก็บเงินไปเพิ่มมากกว่าเดิมเนี่ยอีกหลายเท่านะครับแล้วคราวนี้มันอาจจะมีบางเหตุการณ์เป็นรอบที่สองนะครับที่เราต้องใช้เงินเก็บหรือเงินสำรองของเราแต่ในรอบนี้จะแตกต่างจากรอบแรกครับเพราะว่าพอเงินออมของเราเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับเราอาจจะใช้เป็นส่วนหนึ่งของเงินเก็บของเรานะครับแล้วก็ยังเหลือเงินออมในบางส่วนนะครับก็เรียกว่าไม่ได้ต้องใช้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าใช้เป็นเพียงส่วนหนึ่งหรือบางคนนะครับยิ่งเก็บเงินออมเนี่ยไปก้อนที่ใหญ่มากๆนะครับอาจจะมีบางเหตุการณ์ที่เราต้องใช้เงินออมหรือเงินสำรองฉุกเฉินของเราบางส่วนนะครับบางส่วนนะครับเหมือนกับในคลิปเนี่ยผมดึงออกมาสองส่วนแล้วก็ยังเหลืออีกหลากหลายส่วนที่เก็บเอาไว้ในช่วงเวลาตรงนี้เราก็จะมีความรู้สึกว่าอุ่นใจจังเลยโชคดีที่เราเนี่ยมีเงินก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเชิงจิตวิทยานะครับเราจะรู้ว่าเงินเก็บเนี่ยมันเป็นเป็นสัญลักษณ์ของความความรู้สึก secure มีความรู้สึกถึงความมั่นคงนะครับมากกว่าสิ่งใดในโลกนะครับโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้ใครที่มีเงินเก็บเยอะๆมีเงินทุนเยอะๆนะครับก็สามารถที่จะอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็รอให้ช่วงโควิดเนี่ยผ่านไปได้จนที่เราจะสามารถคิดค้นวัคซีนจนที่โรคระบาดตรงนี้สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงเวลาตรงนี้ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ยต้องเรียนรู้ในเรื่องของเงินออมมากๆนะครับเห็นว่าเงินออมเนี่ยมีความสำคัญยังไงก่อนที่เราจะไปลงทุนในหุ้นไปลงทุนในทองคำนะครับตอนนี้ใครๆก็ไปซื้อหุ้น โอ อาร์ กันนะครับเป็นหุ้นที่ popular มากๆนะครับถามว่าซื้อได้ไหมผมว่าซื้อได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปลงทุนในหุ้นเนี่ยเราก็ต้องมีเงินออมก่อนนะครับตามสูตรของ MARTINPHU ที่บอกว่าถ้ามีรายได้นะครับเราก็ต้องออมไว้ก่อนเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟุ่มเฟือย สิบเปอร์เซ็นต์ กินใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นแปลว่าถ้าเราสะสมเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนมาแล้วเนี่ย ช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะเอาเงินลงทุนตรงนั้นเนี่ยไปซื้อหุ้นที่เราคิดมาเป็นอย่างดีแล้วว่าน่าจะมีผลประกอบการที่ดีในอนาคตซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะชี้นำหรือบอกได้นะครับว่าลงทุนในหุ้นตัวไหนแล้วมันจะ work หรือไม่ work นะครับแต่จริงๆเบื้องหลังเนี่ยมีคุยหลังไมค์ไปเยอะมากนะครับแต่ไม่สามารถที่จะออกสื่อได้นะครับในเรื่องราวของหุ้นนะครับหุ้นเนี่ยมีตั้งแต่คนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยด้วยหุ้นแล้วก็มีคนอีกมากมายที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับอาจจะเป็นทางของบางคนแต่อาจจะไม่ได้เป็นทางของบางคนนะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่นหุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่ามีเงินเก็บหรือหลายๆคนเรียกว่าต้องมีเงินเย็นถูกไหมครับทุกครั้งที่ลงทุนเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเสี่ยง แล้วเราจะยอมรับความเสี่ยงในส่วนนั้นได้ไหมนะครับก่อนที่จะไปลงทุนก็ต้องมีเงินเก็บก่อนนะครับ หลังจากที่เราผ่านวิกฤตในช่วงที่จะต้องใช้เงินเก็บในสิ่งที่สำคัญของชีวิตอาจจะเป็นความเจ็บป่วยอาจจะเป็นอุบัติเหตุอาจจะเป็นเรื่องราวของคนในครอบครัวอาจจะเป็นเงินลงทุนในธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องผ่านไปให้ได้นะครับผมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็มองโลกอย่างความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับมีความสุขุมมีความละเอียดรอบคอบก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อเงินอะไรใช้เงินเนี่ยในการซื้อข้าวของอะไรเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่หล่อหลอมทำให้ก่อนที่ผมเนี่ยจะซื้ออะไรผมก็ต้องคิดแล้วคิดอีกมานะครับจนผมมาทำรีวิวต่างๆในช่อง MARTINPHU นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเสียตังค์ซื้อข้าวของชิ้นนู้นชิ้นนี้กันเต็มไปหมดนะครับจนถึงจุดหนึ่งที่ผมว่าโอ้โหทำมาประมาณห้าร้อยกว่าคลิปแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะทำคอนเทนต์เพื่อที่จะให้คนดูในช่องเนี่ยได้มีโอกาสเก็บเงินได้บ้างได้มีโอกาสใช้เงินอย่างมีความสุขไม่ได้แปลว่าผมจะหยุดช้อปปิ้งนะครับไม่ได้แปลว่าจะไม่ซื้อสิ่งของที่เป็นฟุ่มเฟือยแต่ว่าก่อนที่เราจะซื้อนั่นน่ะเราควรจะออมให้พร้อมก่อนนะครับเรียกว่าวางแผนชีวิตของเราเนี่ยให้ดีในแต่ละ step ก่อนเราจะได้มีความรู้สึกอุ่นใจกับทุกๆเหตุการณ์ที่เข้ามาทดสอบในชีวิตของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเงินออมเหล่านี้ที่เราออมไว้เนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าจะต้องอยู่กับเราไปทั้งชีวิตครับบางครั้งบางช่วงจังหวะของชีวิตเราอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินเก็บหรือเงินออมหรือเงินสำรองฉุกเฉินได้นะครับมันจะอุ่นใจมากถ้าเงินที่เราเก็บมาเนี่ยมันมีจำนวนที่มากกว่าเงินที่จำเป็นต้องใช้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นและถ้าเราไม่เริ่มที่จะเก็บเงินเลยในวันนี้เนี่ยเราในวันที่มีความจำเป็นตรงนั้นเนี่ยเราจะเอาเงินจากไหนมาใช้เพื่อให้ชีวิตเนี่ยรอดผ่านวิกฤตตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังคิดว่าเงินสดเนี่ยยังเป็นสิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นมากๆนะครับก็เลยเป็นที่มาของซีรีส์ที่ชื่อว่า Money Amulet นะครับเพราะฉะนั้นบทสรุปนะครับในคลิปนี้ก็คือว่า ในวันที่จำเป็นต้องใช้เงินเก็บนะครับอาจจะรู้สึกเสียใจในช่วงแรกที่ต้องใช้เงินนะครับแต่ว่าก็ขอให้รู้สึกว่าดีใจที่อย่างน้อยเราก็มีเงินเก็บนะครับที่สำคัญครับว่าถ้าเงินเก็บของเรานั้นพอดีกับเหตุการณ์ตรงนั้นที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนะครับขอให้ให้กำลังใจตัวเองว่ามันเป็นบททดสอบจากธรรมชาติจริงๆว่าเราจะผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้อย่างไรแล้วหลังจากที่เราผ่านตรงนั้นไปได้เนี่ยเราต้องเอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาชีวิตแล้วก็ตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าเรายังโชคดีกว่าอีกหลายๆคนที่ไม่ได้เริ่มเก็บตังค์ไม่ได้เริ่มออมเงินไม่ได้เริ่มวางแผนทางการเงินไม่ได้เริ่มวางแผนชีวิตเลยแล้วก็มีชีวิตแบบไปวันๆนะครับ อายุของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นนะครับ เพราะแต่ละวันเนี่ยเราก็ค่อยเติบโตขึ้น เราก็ค่อยแก่ขึ้น แต่เราจะทำยังไงให้ทุกๆวันของเราเนี่ยมันมีคุณค่า มันมีความหมาย แล้วก็มีความมั่นคงมากที่สุดนะครับ ความความเสถียรจริงๆมันไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้นะครับ แต่เราสามารถที่จะลดความเสี่ยง แล้วก็สามารถที่จะวางแผนชีวิตได้ เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ได้อย่างมีความสุขนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามในซีรีส์ Money Amulet นะครับทุกๆวันศุกร์นะครับขอสวัสดีเรียกว่าแฟนคลับที่ติดตามจากชิคาโกเลยนะครับได้อ่านคอมเมนต์แล้วผมมีความรู้สึกว่าดีใจมากนะครับที่ ช่องเล็กๆแห่งนี้นะครับพอจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะต้องมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้เงินเก็บในช่วงนี้นะครับไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจนะครับทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้าใจของเราเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับขอให้ทุกคนมีเงินเก็บมีเงินออมมีความมั่งคั่งแล้วก็ผ่านทุกๆวิกฤตในชีวิตไปได้อย่างมีสติครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ